ในเมื่อก้านดอกพิรุณการอยู่ใต้ทะเลเซียวจิวเจ้าดำน้ำไปเอามาให้ข้า
ฮะ
ไม่กี่วันก่อนเห็นพี่บุญธรรมชอบกินขนมนี่วันนี้จือเฮ่อทำมาจำนวนหนึ่งอยากให้พี่บุญธรรมลองชิม
อืม
กระทั่งองค์ชายสาม
อืมอืม
ที่วันก่อนมางานเลี้ยงรับรองยังชอบฝีมือของจือเฮ่อมาก
อืม
เชิญเจ้าก่อน
อ่าขอบคุณมหาเทพ อ่า อืม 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 อืมอืม
หืม
อืมอืม
ทำไมเหรอรสชาติไม่อร่อยเหรอ
เอ่อ องค์หญิง ขนมไร้กังวลนี่ให้รสชาติเหมือนเดิมเพียงแต่
เพียงแต่อะไร
เพียงแต่ทำไมไม่ให้ความรู้สึกไร้กังวลแล้ว
กล้าดีนักนะเสี่ยวจิว
ฮะ
เสี่ยวจิว
ฮะ องค์หญิง
ทำไมข้าทำออกมาแล้วไม่อร่อยขนาดนี้เจ้ากล้าลองดีกับข้าเชียวเหรอ
เออ องค์หญิงฟังหม่อมฉันก่อนหม่อมฉันไม่กล้าลองดีกับองค์หญิงหรอกแต่เกสรดอกไม้ในขนมไร้กังวลนี้จะแตกต่างกันไปแล้วแต่คนทำขนมหม่อมฉันก็ไม่ทราบว่าจะออกมาแบบนี้
แล้วแต่คนทำขนม ในเมื่อพี่บุญธรรมชอบกินที่เจ้าทำข้าก็จะทำออกมาเหมือนกันให้ได้
ฮะ
เจ้ากล้าขัดความตั้งใจขององค์หญิงเลยเหรอ
เออหม่อมฉันไม่กล้าอันที่จริงขนมไร้กังวลที่ทำก็ใช้วัตถุดิบทั่วไป มีผลึกน้ำแข็งทะเลบุรพาหยาดน้ำผึ้งทองม่วงอ๋อ มีเพียงก้านดอกพิรุณการที่ต่างกัน
ถ้าแค่ก้านดอกพิรุณการก็ช่างเถอะ
เอ๊ะก้านดอกพิรุณการธรรมดาจะมาคู่ควรกับองค์หญิงได้ยังไงเพคะ ตามความเห็นของหม่อมฉันควรจะใช้แกนราชาดอกพิรุณการจากศูนย์กลางทะเลสู่กำเนิดถึงจะยอดเยี่ยมที่สุด องค์หญิงตั้งใจทำอย่างพิถีพิถันขนาดนี้มหาเทพจึงจะรับรู้ได้
ไม่เลว อี้หรูแต่งตัวให้ข้าไปทะเลสู่กำเนิด
เพคะ ไปกับข้า
เพคะ องค์หญิงเพคะ ขอให้ท่านบรรลุธรรมในเร็ววัน ตั้งใจเป็นเทพที่ดี เออเอวของข้า ข้าควรพักสักหน่อย
เสี่ยวจิว เจ้าทำอะไรนะ
อืม อืม กฎสวรรค์ไม่อนุญาตให้ทำตัวขี้เกียจเหรอเพคะ
เจ้าเหม่ออะไรอยู่ เจ้าไปด้วยกันกับข้า ข้าจะคอยสั่งการ ให้เจ้าไปเก็บดอกไม้ด้วยตัวเอง
ฮะ
ในเมื่อก้านดอกพิรุณการอยู่ใต้ทะเล เสี่ยวจิว เจ้าดำน้ำไปเอามาให้ข้า
ฮะ
ชาและขนมว่างเสร็จแล้วหรือยัง เรานั่งพักกันก่อนเถอะ
เพคะ
เพคะ
มหาเทพ แม่เฒ่าโต้หมู่ส่งสารท้าดวลของราชามารครามมาเขาอยากประลองกับท่าน มหาเทพ เรื่องนี้ควรตอบสารอย่างไร
ชงหลิน เจ้าว่าใบชานี้เป็นอย่างไร
เรียนมหาเทพ ชงหลินมองไม่เห็นความหมายที่ซ่อนอยู่
เช่นนั้นเจ้าควรรู้ว่า เรื่องที่ต้องพิถีพิถันที่สุดเกี่ยวกับใบชาคืออะไร
มหาเทพเคยกล่าวไว้ว่าเรื่องที่ต้องพิถีพิถันที่สุดเกี่ยวกับใบชาคือการเก็บในเวลาที่เหมาะสม
เวลาที่เหมาะสม
ชงหลินเข้าใจแล้ว
สีสันสดสวยอย่างที่คิดเลย ไปกลับวังมหาอรุณ
เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ อย่าเพิ่งไป องค์หญิง เห็นอยู่ว่าคุณเป็นองค์หญิงที่ได้รับบทเรียน ทำไมคนที่โชคร้ายกลับเป็นข้า หรือแม้กระทั่งสวรรค์ยังทนดูไม่ได้ เพราะข้าไม่เชื่อฟังจึงลงโทษข้าใช่ไหม
ยินดีกับองค์หญิงด้วยเพคะทำด้วยใจสุดท้ายก็เห็นผลมหาเทพต้องชอบแน่นอน
เริ่มทำปลาหรือยัง
ตอนนี้อยู่ในหม้อแล้วแค่รอให้พระองค์ทำอาหาร
ข้าจะกลับวังไปเปลี่ยนปิ่นมุกก่อน พี่บุญธรรมกำลังจะกลับมาแล้ว
อ่า
เจ้า
อืม
อยู่ก่อน ไปโรงครัวช่วยข้าดูไฟ
เพคะ
ปลาเปรี้ยวหวานนี้มีรสแบบที่มนุษย์กิน ควรต้องปรุงแบบที่มนุษย์เป็นผู้ปรุง เจ้าช่วยข้าดูไฟให้ดี ห้ามไม่ให้แอบใช้พลังเซียน ถ้าผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว ข้าจะถือว่าเป็นความผิดเจ้า
อืมเพคะ